โอ้โห มาดูค่ะ หน้าฝน สมกับเป็นเจ้าหน้าที่จริงๆใช้เตาเศรษฐี <laughs> จะก่อไฟทำกับข้าว ใช้ใช้อะไรเขาเรียกเดี๋ยวนี้เตาอั้งโล่อันนี้เตาอั้งโล่ไหมนะฝน
จับแล้ว
น่าจะเป็นเตาอั้งโล่แหละเขาเรียกเตาเศรษฐีนะเดี๋ยวนี้ถ้าใครใช้เตาอันนี้นะ เตาถ่านนี่แหละ มันสิติดบอกกำลังคิดพิจารณาอยู่นี่ ก๋วยเจ๋ง ก๋วยเจ๋ง มาก่อไฟให้นะฝนสิ
ค่อยมาดุแล้วนะค่อยจูดติดเลย
ก๋วยเจ๋งมันติดก่อไฟติดไว้ไว
มีเสือกันมันติดเรื่องนั้น
เออมาเจ้าจูดแล้วแหละถ้าเบิ่งค่อยถ้าเบิ่งค่อย
มา มาเบิ่งก็เบิ่ง
ถ้าเบิ้งก๋วยเจ๋งเด้อก๋วยเจ๋งจะทำให้ดู
ชิเลอค่อยเห็นหนาวมา
เฮ้ยบังดู
โอ้ จักเธอเอ็เธอว่าเธอจูติดข้างในถังขยะจะมาดีแล้ว
เอ้ยไม่ติดนี่มาแม่
ซุ่มนี้ขี้ค้านไปหาฟืน
ก็เอาเพื่อนไปต่อซะเตาแก๊สแล้วก็มาซะนี้
บ้า
แว่นแว่นแว่น คอยดูเอาหน้าฝนจะติดละ
ก็มีเอเสื้อเตาแก๊ส
ดังสีติดแล้ว
ไปละ นี่ไง
ไปเอาฟืนมาเจ๋ง ไปเอาฟืนมาหำ
ลูกเสือไก่
พุ่นอยู่ของหัวพุ่นทำ
โอ้ไก่ก็รอ
พุ่นหาหอนให้
เผาเตาแก๊สเกลียวเลย
มันแม่นให้อยู่บ่ตัวเลย
มันไม่ใช่ไฮเด้อ
คือมันคือให้
มันมีเหม็นไฮเลยเป็นมดน้อยๆ
มันคือหิน มันคือหิน แล้วก็มีไอซ์เตาแก๊ส
น้าฝนจะก่อไฟทำกับข้าวค่ะ ก็เจ๋งเอา
แกมันแพงนี่จักบ่
อืมไม่รู้จักเลย
ใช้เตาอั้งโล่เนี่ยเขาเรียกว่าเตาเศรษฐีนะเนี่ย
เออ
แต่เกิดมาก็ทอดไข่ในแก๊ส
บ่
นี
เออ
่
จะแม่นมักโลย
อยู่แล้ว
คนเด้อ
สิเลือเงินมึงหานะ
ไอ้ก็มีเคยเห็น เดี๋ยวนะฝนทำกับข้าวค่ะวันนี้ เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ปูปูมีหกตัวพอดีครบคนคนละตัว
เจ๊ซัดไปสาม
เงา
เก่งกินไปสามตัว น้าแต่เมื่อเช้านี้ก็กินก้าม ของของก็เจ๋งของแม่เมื่อคืนนี่ก็กินแค่ครึ่งตัว
แต่เมื่อเช้านี้ค่อยกินกันไม่เอาคนละตัว
เออ <laughs> รวมรวมบัตตานี่ของพ่อเก็บไว้ให้พ่อ ที่แรกก็เอาก้ามมันมากินก่อนกินตีนนึงกินตีนกินจนเบิดกูตีนนะ <laughs> เอามากินวัดซะ
เอามากินเมื่อเช้า เอ้าไม่ได้กับ
<laughs>
ยังไม่ยังอยากอะไรอยู่
นี่มันยังเดินได้วะซาน พูดนะ ปะโท อร่อยไหมก๋วยเจ๋ง
อร่อย
จนมันบ่ไปใส่เลยมื้อนี้เวียนอยู่แต่กับปูจงไว้ให้พอ
เอ้ยจังหวะคำ
ต่อไปต่อไปต่อไปมันสิจงไว้แต่ออกมัน ที่แรกมันก็เอากำมาทับแล้วก็เอาตีนมันมากิน
แก่คนละไม่เป็นไร
อืม พอนะ ต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะคะให้ก๋วยเจ๋งได้กินปู อันผู้ใดผู้ใดผู้ใดกัน เอาไว้ให้ก๋วยเจ๋ง <laughs> กองไว้อยู่เคียงนี่ มันเวียนไปเวียนมามันก็กลับมาอัน กลับมาเล่มกลับมาเล่ม <laughs> โอ้
ได้
บ่ได้อยากกินข้าวกินน้ำเลย
ได้ ไม่ลอง
บ่ได้อยากกินข้าวกินน้ำเลย พูดสองแม่ลูกเขากินข้าวแล้วก็ค่าถ่ายคลิปก่อนเพิ่นน่ะ เบิ่งลูกข่อยกินนั่น <laughs> อิหยังเกาะ <laughs> กินกับปู ทั้งอยากกินก็อยากกิน ทั้งอยากให้พ่อกินก็อยากให้พ่อกิน
มือมันเล่มมือแต่ว่าตอนนี้เขียนอยู่ว่าเราพยายามจะงานกระลุดมือปกยาเอสเจ๊งมาระบาดมือ
อืม
มายี่บ้านแกเหรอมา
ค่อยแก้เป็นอยู่
คลิปมันบ่แม่นหยังเบิ่งแต่อัน ดูแต่เขากินอะไรนะ ปูไข่ดอง แม่ว่าจักสิไปซื้อไสล่ะลูกปูไข่ดองน่ะ ย่านสั่งมาก็ย่านมันบ่คืออัน มันมันบ่คือเฮาเบิ่ง
อยู่ตลาดนั่นดิแม่มีซื้อค่อยกิน
อ้าวมีบ่
ก็วันนั้นค่อยขอแม่ซื้อแม่มีจะซื้อ
อ้าว
มันแพง
ปูไข่ดอง
ไม่แม่อันนั้นไม่แม่ปูไข่ดองเป็นแค่ปูดอง
น่ะเห็นบ่มันไม่ใช่ไง
ก็ยากก็เยอะเลย
<laughs> โตก็เก็บเงินไว้เออเก็บเงินไว้ ให้ให้ไปโรงเรียนวันเท่าไหร่นะ
วันละสี่สิบ
บ้าบอก <laughs> พูดความจริงหน่อยเซ่ บ่แม่นเอาบ่แม่นเอาเงินไปเลี้ยงผู้สาวเบิดแล้วบ่
อืมมีได้แล้วซื้อซื้อให้ตุ๊กเจ้ากินก็ทมมีพอแล้วนี่
ป๊าดวันละหกสิบบาทยังไม่พอกินนะนะฝน ก๋วยเจ๋งไปโรงเรียนวันละหกสิบบาทเลยนะ
เอาก็ ไม่แม่นไปโรงเรียนก็ กินข้าวก็สาวห้า
กินข้าวยี่
กินขนมกินขนมสิบห้าบาทโรงเรียนก็เหลือสาวบาทก็กลับมาก็แวะซื้อขนมที่ไหนวิ
กันเช้าเที่ยงแรงได้ค่ะห้าสิบบาท
เผ็ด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 
น้าฝนได้ไปโรงเรียนวันกี่บาทนะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
เช้าเที่ยงเย็น
เช้าเที่ยงเย็น
ไปอยู่หอ
ของของก็เจ๋งนะ ไปโรงเรียนเนี่ยข้าวเช้าไม่กินอ่า
เช้าเที่ยงเย็นน่ะอยู่หอไหน มัธยมมปลายแล้ว
ข้าวเช้าไม่กิน ให้ไปโรงเรียนวันละหกสิบบาท บางวันก็ได้ห้าสิบบางวันก็ได้หกสิบ
เพิ่งตักเมื่อวานนี้ฝนเททิ้งหมดแล้วเนาะ
เททิม
แล้วก็
บ่ได้แซ่บบ่ได้
ที่สำคัญกลับมา
มันอันนั้นมัน
กลับมาสั่งข้าวกล่องกินอีกนะ รวมๆแล้วก็เจ๋งจะอยู่ประมาณวันละหนึ่งร้อยบาท
เส้นไหว
ฮะ
เส้นไหว
<laughs> อะไรนะ
เส้นไหว
มีการ มีการเดี๋ยวแม่ค่อยมาจ่าย ไปบอกร้านกับข้าว
เออก็แม่เขาก็ยังมาจ่ายแม่จ่ายอยู่ซะ
ไม่ใช่ ลูกๆเจ้าจะพาไปทาพาไปเล่นขี้ตมมานะ
พูด อ้ามาหน่อยตากฝนบานนี้มันหยานเด้
โมจิ
ไปเอาไม้เขามาหามเมื่อวานนี้มันเล่นน้ำขี้ตม
โมจิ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  โมจิโมจิโมจิ
พูด โอ้ยฝนตก
โมจิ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 มาเนี่ย
อืม
ใจมาก
<laughs> เพื่อนมันเข้ามาไง มาค่ะกินข้าว ทุกคน กินข้าวเด้อ อาหารอาหารของแชบชอบยายสมควร <laughs> โอ้ยฝนตกบ่ได้ยินเสียงหยังดอก <laughs> ขาห้อมคนตากไว้ ฝนตก อ่า อย่างแรงเลย อ้าวฝนตกมาหน่อยพันหาวบานนี้ นาแต่ก็เก็บที่นอนนะคะ ฝน อืม โอ้ฝนตกฝนตก ฝนตกอย่างแรงเลย ตกทุกวัน